สวัสดีค่ะ จบดราม่าแม่คืนเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านประกันจ่ายฮีโร่ ป สาม เหยื่อไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาให้กับป้าพ่อที่เลี้ยงมาแต่เด็ก อุทัยธานีแม่น้องปูอัดยอมคืนเงินสินไหมทดแทนเยียวยาเหยื่อไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษา ให้พ่อกับป้าที่เลี้ยงฮีโร่ ป สาม มาตั้งแต่อายุได้เจ็ดเดือน หลังเจอกระแสไม่เลี้ยงลูกแต่รับเงินไม่ไหว ป้ายืนยันจบด้วยดี พร้อมตั้งใจจะแบ่งเงินให้ด้วย เพราะอย่างไรก็คือแม่ วันที่ ห้า ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีดราม่าป้าน้องปูอัดฮีโร่ ป สาม ที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม หลังแม่น้องปูอัดมารับเงินประกันภัยกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไป ทั้งที่ควรจะเป็นพ่อที่ดูแลน้องปูอัดร่วมกับป้าอีกสองคนมาตั้งแต่น้องปูอัดอายุได้เจ็ดเดือน ล่าสุดนางไพฑูรย์ พงกสิการอายุ หกสิบสอง ปี ป้าน้องปูอัดและนางนงนุช อายุ ห้าสิบ ปี น้องสาวได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวใหม่อีกครั้งว่า หลังจากที่ได้มีกระแสข่าวเรื่องที่แม่น้องปูอัดมารับเงินประกันก้อนดังกล่าวไปแล้วนั้น ขณะนี้ทางแม่น้องปูอัดได้นำเช็คเงินประกันที่รับไปแล้วมาให้กับตนแล้ว โดยมีการพูดคุยตกลงกันด้วยดี ซึ่งก็ขอขอบคุณผู้สื่อข่าวที่ได้ช่วยติดตามเรื่องนี้จนได้เงินคืนกลับมา แต่ตนกับน้องซึ่งเป็นพ่อของน้องปูอัดก็ไม่ได้จะรับเงินไว้ทั้งหมดฝ่ายเดียว โดยจะแบ่งเงินให้กับแม่ของน้องปูอัดด้วยเช่นกัน เพราะอย่างไรก็ถือว่าเป็นแม่ของน้อง แต่จะแบ่งเท่าไหร่นั้นต้องอยู่ที่การตัดสินใจของน้องชายหรือพ่อของน้องปูอัดด้วย ขอขอบคุณ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ค่ะ